วากรต้นป่า e e the a h t y a l w ก็มีผู้กลับทุนถามพระพุทธเจ้าว่าทำอย่างไรจึงจะได้บุญตลอดเวลาหรือเวลานานมเพื่อที่จะไปเกิดเป็นเทวดา สีละก่อนท่านแรกก็พูดว่ามีเป็นผู้ที่มีจารานะรยาบรรณเป็ความประพฤตีคืเป็นผู้ที่มีพลา uh, the นแจงแต่กลมบ้องาาาสาวโบภา,าลามะลาวะลาวะกลมบ้องสาวชลาลามะพุทธกลมบ้าถ้าศาสนาก็ทรงสแสดงว่าอยากจะไดุ้อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลานานเนี่ยก็ต้องปลูกต,ต้นไม้ แล้วก็ปลูกดอกไม้ทำเป็นสวนต่างๆเป็นต้นก็เชืว่าเวลาจะลองชาเพราะนั้นในกับ่มอ่ที่ต้นไม้ยังมีชีวิตอยู่ก็จะยังได้บุญวันนี้เราปลานต้นไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้วันนักต้นไม้นะแต่ว่าปลูกต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของร่มร่มเงาก็คือเท่ากับให้ศีลในขณะที

so it is go for people also go for birds animals ในการปลูกต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีประโยชน์ต่อคนอนุรัก์มนุษย์และก็สัตว์ทั้งหลายด้วยเช่นเทวดาได้อาศัยสัตว์ทั้งหลายก็ได้อาศัย